ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยัง ห่วงใยและท่าดีของเรายังพอมีความหมายโปรดจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
แจ็คไหวไหมเนี่ย แจ็คเมา ใจเย็นใจเย็น
ฉันรักเธอ มากไปเท่าไร รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันก็แค่ขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและท่าที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ไม่ได้ตั้งใจ
ฉันขอให้เธอ ฉันขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอรักยังห่วงใยและท่าที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ใจฉันหน่อย ได้ไหม สิ่งดีที่พอจะคนดีใจ โปรดอย่าทำให้เลย
ยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมาย
ตอนนี้ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องลุกแล้วแหละ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก
ลุกขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เรา
เราอุตส่าห์มากันขนาดนี้แล้ว
เราต้องปฏิญาณตนว่า เราทุกคนจะเต้น
อยากให้ใครสักคนจะจอง
แล้วฉันก็มองเธอ
อยากมีใครที่ดีต่อกันอยู่คนเดียวไม่วันวันฉันกลัวกับการไม่มีใคร
ตกลงไหม จะทำไง ไปข้างหน้าหมดเลยเหรอ มองกล้องไง คิดแล้วเรื่องใหญ่ หากไม่ดูเป็นการรบกวน
ก็จะชวนเธอมารักกัน
ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม เฮ้ยเอาเบียร์ให้เอมกิน
ใจจะตอนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกันขอบคุณค่ะ ทุกครั้งและก็ถูกเสมอ ตัวฉันต้องระวังให้ดี ฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้ทิ้งเดี๋ยวจะเจอไม้ตาย ทุกครั้งที่อยากคนนั้นนะ บอกว่าฉันไม่ perfect เท่าไหร ก็ ไป ไม่นั้นฉันจะโดนแน่ใจ จะทิ้งไป ก็บอกกันจะทิ้งกันไม่มีทางไป ถ้าฉันเคยถูกสั่งไว้ทิ้งไปคนอื่น ที่คุณผ่านแน่นอน โอ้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 น่ากลัวจังเลยว่า คิดถึงทำไมจะทิ้งกันหน้าตาเธอ โอ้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 น่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ยสงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที ถ้าเธอทิ้งฉันป่วยเลยมั้ง รู้ไหมฟ้าถล่มหรือไง อนาคตพี่ต้องหมดหรือไงว่าไง สงสัยไม่ได้เกิดแน่ละ จะทิ้งไป ก็กันจะทิ้งกันที่มีรักไหม ฉัน สั่งไว้ ทิ้งใครไปกับคนอื่น ขาดแน่นอน โอ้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 น่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า ทิ้ง ไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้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 น่ากลัวจริงๆ ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ยสงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที ให้รู้ไปเลยสักที จะทิ้งไว้ กับคนนะจะทิ้งเปล่า
ไม่เล่นด้วยไม่เล่น
ตกลงจะทิ้งเปล่า โอ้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 น่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้โอ้โอ้น่ากลัวจริงๆ ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ยสงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที หายเหนื่อยได้ยังเพลงสุดท้ายมาแล้ว
ไม่อยากไปเต้นหน้าเวที
บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากโดนจับ ฉันหมดความสำคัญฉันอ่อนใจว่า ความรักที่ ยังแสนนาน ใจนี้ แบบนั้น ชอบใจ ฉันชอบใจ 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 ว่าใคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณตลาดต้นตาลขอบคุณเบียร์ช้างขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้
ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้โห เอาเอง เอาเอง
มีอังกอร์มีอังกอร์ด้วยนะฮะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์
มันมากเลยทีเดียวค่ะ
อ้าวโอเคสวัสดีเอมน้ำด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเสียงมาเสียงมาหมดหรือยัง
เย้ โอ้โหนักข่าวนักข่าวนักข่าวนิดนึง เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง โอ้โหข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดยังอยู่นะคะ
รางวัลใหญ่
อุ้ย
ข้าวต้มมัดซาลาเฮ
น่ารัก
เดี๋ยวเรารบกวน
เออ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเอมกับน้ำพอดีว่าวันนี้เรามีในส่วนของโปสเตอร์ แล้วก็อยากจะให้เอมกับน้ำเนี่ยนะคะเป็นคนแจกให้กับแฟนคลับ
ครับ ง่ายๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับเราอยากจะถามทุกคนว่ายังเก็บหางตั๋วอยู่หรือเปล่าฮะ
หางตั๋ว
เขา
หาง
เรียกหางอะไรหางบัตรไหม
ไหม หางบัตรไหม
หางตั๋ว
ตั๋วแล้ว
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เอาบัตรเข้างานเนาะ
นะฮะ
ใครเก็บหางบัตรไว้บ้าง เอามีอะไรคะสตรอเบอรี่
คือโอ้หน้า
เอาสตรอเบอรี่มาฝากนำ
ทุกคน้
สงสัยอากาศร้อนนะครับหน้าแดงมากเลย
เจ๊อาเจ๊
จ๋าเอามาจากเกาหลีเอามาให้เองนะ
โอ้
ว้าว
เวลาพูดเกาหลีต้องพูดชัดๆนะคะ
ดี
อ่าฮะ
ไม่เอาแผ่นป้ายจะเอาเพลงอีก
โอ้โห
แต่ตอนแรกเนี่ยตอนแรกประมาณช่วง2 ทุ่มเนี่ยจะเอาป้ายนะ
ใช่ ใช่พอ
อ๋อ
พอดีกีได้ที่จะเอาเพลงอีก
เอาเพลงอย่างเดียวเลยไม่สนใจใครทั้งนั้นตอนนี้นะคะ
อ้าว
มา
เอางี้ เรามาวัดดวงก่อนดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้
ค่ะ หัวฟูใช่ไหม <laughs> สวยมากเลยนะสองลูกนี้
เอมแล้วก็น้ำนะครับ
ค่ะ
เลือกตัวเลขที่ชอบมา
มากที่สุด
คนละหนึ่งจำนวน แล้วพอมันตกตรงไหนเนี่ยคนนั้นเนี่ยเอาหางตั๋วใช่ไหมเขาเรียกอะไรหางบัตรป่ะ
หางบัตร
หางบัตรหางบัตรขึ้นมารับนะฮะสำหรับโปสเตอร์ยักษ์ใบนี้เลย
ได้ เลขอะไรก็ได้
1 ถึง 4หรอโอ้
โอ้
อ่า โอเคเอาเรื่องก่อนผมถามเอมก่อน
เออ
ฮะ
หางบัตรไม่มีแล้วเหรอ หางบัตรหายไปไหนแล้ว
อะไรอะไร อะไรครับ
ไม่มีแล้ว
หางบัตรไม่มีแล้ว ไม่มีเอามาแลกเหล้าแลกเบียร์ได้เหรอ เอาใครมีเอาใครมีใครมีหาง เอายังมี หางใจ
เออ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่
ฮะ
เอมกับน้ำปรึกษากัน
ก็
เดี๋ยวเราปรึกษา
อยู่
คืออันเนี้ยมันเป็นเขียนว่าพวกหนูเนี่ยมาเล่นที่นี่
กันอยู่ เราปรึกษาอยู่
มาเล่นที่นี่
เออ
มันก็เป็นเกียรติประวัติของหนูเหมือน
ค่ะ
ใช่
กัน
ถูกต้องเดี๋ยว
ก็
หนูก็
ผม
เกียรติประวัติเลย
เลย
ถ้าหนูกับน้ำขออนุญาตให้พี่ไก่และให้ตลาดต้นตาลไว้ได้ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
ให้ตลาดต้นตาลไว้
ใช
เอาไว้ไป่แปะส่วนไหนก็ได้ของตลาดต้นตาล
ได้ไหมคะ
เอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้เปล่า
ได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้แล้ว
โอเค
โอเค
ถ้างั้นเราเชิญ
เพราะฉะนั้น เราจะ
เชิญเลยดีกว่าค่ะ
หัวหน้าการตลาดเอาให้ตกลงให้ต้นตาลไว้ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่หนูอยากจะมอบไว้แล้วก็เหมือนถ้าครั้งหน้าเรามาขอนแก่นเราก็อยากจะแบบ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
เราเคยมาเล่น
ค่ะเพราะว่าตลาดต้นตาลเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
อ่าฮะ
หนูเป็นคนโคราช
อ่าฮะ
ครับ
บอกเลยว่าดังไปถึงโคราช
นี
โอ้โห่
ค่ะก็คือมีครั้งที่เราเนี่ยอยากจะมาที่เนี่ยเขาชอบจัดแข่งเต้น
นะฮะ
cover
ค่ะ
ครับ
หนูก็เป็นเด็กเต้น cover
อ่าฮะ
อยากมาแข่งที่นี่มาก
ได้ครับ
แต่มาม่าหนูคนนั้นน่ะ
ไหนครับหมาม่าครับสวัสดีครับหมาม่าครับ
โอเค
ฉันไม่ให้แกออกจากบ้านหลัง6
สวัสดีค่ะ
โมงเย็น
อ่า
โอ้ งั้นเรา
ก็คืออันนี้มาต่างจังหวัดมาแม่อยากมาสักครั้งหนึ่งแล้วพอถึงเวลาได้มาจริงๆได้มาเป็นแบบว่าเป็นชื่อเป็นศิลปินได้
อ่า เออ
ครับ
มาเป็นเกียรติกับหนูมากๆอยากให้แปะเอาไว้ที่ใหญ่ที่สุดเพื่อที่ทุกคนจะเห็นได้ชัดที่สุด
อืม
งั้นขอเชิญพี่นกเลยดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวส่งตัวแทน อ๋อส่งตัวแทนขึ้นมารับก็ได้ค่ะพี่ไก่บอกว่าขออนุญาตไม่ขึ้นมาข้างบน
ส่งตัวแทนก็ได้ค่ะ อ๋อ
ได้
เวที
ได้ค่ะได้
เลยมา
ได้ค่ะ
ฮะ
งั้นเดี๋ยว
เก็บ
ให้หนูลงไปไหม
ไม่ลงแล้วครับขึ้นมาด้านบนดีกว่า
โอเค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 
ขึ้นมาด้านบนเลยครับมาฮะ
เดี๋ยวเชิญนะคะเชิญค่ะ
ขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับ
มารับป้ายนี้เป็นป้ายพร้อมลายเซ็น
อ่า
ของสาวๆเลยนะคะ
แต่ละคนจะเป็นลมกันนะคะเมื่อกี้ อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆ
นั่ง
เดี๋ยวเราจะขอบันทึกภาพสุดท้ายนะครับที่ตลาดต้นตาลครับ
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยการเซลฟี่ครับแล้วภาพนี้จะโด่งดังระดับโลกนะครับดังนั้น
ถูกต้อง
แฟนคลับเราขอเชิญนะครับ
นี
ด้านหน้าเวที่หลังจากนี้ครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเอ็มกับน้ำอยู่ให้คุณไก่ โอเคค่ะ นี่ขอบคุณมากค่ะ
โอเค และตอนนี้
โอเค
ไม่ต้องลงไปก็ได้ครับเดี๋ยวเราเซลฟี่ด้วยกันเลยตรงนี้บนเวทีนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะฮะ
อ๋อจะไปเซลฟี่ข้างล่างได้เลย
เซลฟี่ข้างล่างได้เลยนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาที่ทุกท่านจะได้ร่วมเซลฟี่แต่ว่าตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอเชิญเอมนะฮะ
เอมกับน้ำขาถุงผ้าพร้อมลายเซ็น ให้แฟนคลับได้โอ้
ตามอัธยาศัยเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น
ดึงแทบไม่ทัน
อันนี้พร้อมลายเซ็น
แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้คือแบบ น้ำอยากให้แฟนคลับยังไงจัดการได้เลย
มา
มา
ป้ายไฟเตรียมให้พร้อม
ยกขึ้นมา
ด้านหน้ามาเลยนะช่างภาพ
ยกขึ้นมาป้ายไฟยกขึ้นมา
นี่ครับพร้อมแล้วช่างภาพพร้อมแล้ว
นอนเลย
นะฮะ โอเค ทุกคนชูมือนะครับเราจะนับ1 2 3นะครับ
โอเค
นะฮะ
นี่ <laughs> โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยทีเดียวนะ
ถูกต้องนะฮะ
ขยับเข้า
เอาให้ชัดนะเห็นชัดนะ
ขยับเข้ามาอีกค่ะ
ชัดไหมครับชัดไหมครับ นะฮะเดี๋ยว1 2 3แล้วชูมือกันทุกคนเลยนะครับความยิ่งใหญ่ของตลาดต้นตาลแล้วก็เอมน้ำด้วยนะครับ
ครับผม
รูปที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เย่ไปแล้วเดี๋ยวเรามากดไลค์กับเอมน้ำและตลาดต้นตาลนะครับกดไลค์นะครับ1 2 3มา อะไรอีกอะเอา love มา
Love นะ
เอา love สักรูปมาเอา love นะ love นะ1
love เองนะเอาไหม
2 3
เฮ้
โอเค
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเอมน้ำแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดต้นตาลนะครับเอามีของมอบให้นะฮะ
โอเคค่ะ รับของที่ระลึกได้เลยนี่ค่ะ
นี่ฮะ คุณน้ำครับ
ดอกไม้ดอกกุหลาบนะ
มีช่อดอกไม้ใช่ไหมฮะ นี่ครับมอบให้นะครับ
นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกสองสาวคุณภาพจากเวที AF ค่ะที่เกียรติมาร่วมสนุกกันที่เวทีของตลาดต้นตาลในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆและจริงๆนี่ต้องบอกว่าเราเปิดเพลงให้เอมน้ำตลอดนะ
จริงๆนะฮะนะครับ
ฟังได้เลยนะคะเพลงทั้งสองเพลงนี้ติดชาร์ตของเราเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็มีผลงานมาฝากไวๆแล้วกันสำหรับเพลงใหม่นะครับก็ยินดีนะครับ
ใช่แล้ว โอเค
โอเคในช่วงนี้นะครับขอเสียงส่งเอมและก็น้ำด้วย
น่ารักมากรับของรับของ
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมตัวเองไม่ให้ตอน สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้
โอ้โห
โอเค
โอเค เอมน้ำน้ำเลยนะตอนนี้
<laughs> เอมน้ำและน้ำจริงๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเอมน้ำไปพักผ่อนกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับนะ
นี่ น่ารักมากเลยทีเดียว
อ่ะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายครับกระเป๋าพร้อมลายเซ็นตรงนี้ใครเดินมารับเลยมั้ย
ได้
อ่ะ
มา
คุณยืนเลย
พร้อมลายเซ็นของเอมและน้ำค่ะ
ใครอยากได้มาไวรับไปเลยฮะ
รับไปแล้ว
แจกเลยครับง่ายๆครับ นะฮะ พร้อมลายเซ็นพร้อมลายเซ็นโอ้ระวังครับระวังระวังระวังนะครับระวัง
โอเค
นะฮะเอาฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับหลายๆจังหวัดวันนี้นะครับก็คงจะ
โอ้โห